กระจาดเงินทอนแม่ค้าขายไก่นะครับ นะ สมัยก่อนคุณแม่ เป็นแม่ค้าขายของ นะ ขายหลายๆอย่างนะครับ นะเพราะก็จะมีกระจาดเงินทอน นะเพราะถ้าจะหา เหรียญเก่าๆนะลองถามคุณแม่ที่ขายของนะครับ ว่าท่านยังหลงมีเก็บไว้หรือเปล่า นะเพราะกระจาด เก่าๆของท่านเนี่ย จะมีเงินเหรียญนะครับนะ ลองดูนะครับนี่คือ คุณแม่ที่ขายของ สมัยก่อนนะเพราะ ก็จะมีเก็บเหรียญไว้นะบางทีบางคนโอ้โหหาเกือบตาย ไม่เคยถามคุณแม่เลยว่าทำอะไร นะพอเล่นหาอยู่คนเดียวนะปรากฏว่าคุณแม่มีเหรียญเยอะแยะเลยนะครับ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ นะ ไม่ใช่ว่าคุณแม่ไม่รู้เรื่องนะคุณแม่ก็รู้เรื่องนะ เคยเก็บเหรียญเก่าๆเอาไว้เพราะฉะนั้นบางที นะเรื่องใกล้ตัวถามคุณแม่สักหน่อย นะว่าท่านมีเหรียญเก่าๆไหม นะหรือเคยสะสมหรือไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่เก็บไว้ อยู่ในกระจาด เงินทอนของคุณแม่นี่แหละ นะครับรับรองเหมือนหลายคนที่เป็นแม่ค้า นะที่แสดงความคิดเห็นว่ามีเยอะแยะเลย นะครับ นะเพราะฉะนั้นโอ้โหเห็นแล้วจะตกกระจาย นะครับ นะมีเหรียญเยอะแยะนะครับที่เป็นเหรียญเก่า นะ อาจจะเก่าถึงปี 2500 นะ2493 ก็ยังมีเลยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นลองถามคุณแม่ครับที่เคยค้าขาย นะว่ามีเหรียญเก่าๆหลงไหมนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม